มาแล้วครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะฮะเราจะมาแจก ID นี้นะครับแจกกันให้ไปเล่นกันฟรีๆเลยนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่มีค่า VAT 7% นะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูอันดับพลังกันนะฮะ อันดับพลัง ID นี้ก็อยู่ที่อันดับที่ 26 นะครับพลังอยู่ที่27ล้าน9แสนนะส่วนอันดับตัวละครสุดเก่งนะฮะอยู่อันดับที่ 23 นะครับจะเป็นตัวอาชูราคาบุโตะร่าง2นั่นเองพลังอยู่ที่6ล้าน9แสนนะครับ5ดาวเหลืองนะโอเคครับก็เดี๋ยวต่อไปไปดูของในตัวกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะก็ใช้ได้พอสมควรนะของในตัวนี้นะครับ เศษชิ้นส่วนสากลนะครับมี16เศษนะ แล้วก็เป็นพวกรูนเลือดสีม่วงฮะ2ชิ้น นี่ลงมานี่ก็จะเป็นตั๋วดำนะครับ84ใบนะตั๋วแดง217ใบแล้วก็ตั๋วอาวุธนะครับ39ใบ ลงมาที่ตัว supply อะไหล่นะฮะเก็บไว้เอาไปสุ่มให้เกลิวนะครับคอเลเวล4นะโอเคครับต่อไปไปดูตัวละครกันนะตัวแรกแน่นอนว่าต้องเป็นอชูราคาบุโตะร่าง2นะครับพลังอยู่ที่6ล้าน9แสนนะ ไปดูเลือดครับเลือดตอนนี้อยู่ที่9ล้าน1แสนนะฮะใกล้จะแตะ10ล้านเข้ามาทุกทีแล้วนะครับพวกแผ่นทักษะอะไรอย่างเงี้ยก็ปลดล็อกให้6แผ่นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็การ buff นะครับไอเทมเฉพาะ3ดาวตราเฉพาะ6ดาวครับจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยส่วนอุปกรณ์จะเป็น HP แบบคละเซตนะฮะ4ดาว3ชิ้นแล้วก็มาที่การ buff ปีศาจนะครับ6ดาวเลยนะฮะ option ก็ตามนี้เลยการ buff ต่อสู้ก็6ดาวไอ้5ดาวนะฮะการ buff มังกรก็5ดาว ประมาณนี้นะฮะตอนนี้ด้วงมันสามารถแบกทีมได้นะ6ต่อ1ก็เอาได้นะครับที่เหลือนี่เป็นตัวประกอบเลยตัวถัดมานะครับจะเป็นทัตสึมิกิร่าง2นะครับพลังอยู่ที่4ล้าน6แสนนะครับ ดาวอยู่ที่5ดาวเหลือง4ดาวม่วงตัวต่อมาก็เกวินนะฮะ4ดาวม่วงพลังรบอยู่ที่4ล้าน3แสนนะฮะแล้วก็ตัวถัดมาจะเป็นอัศวินขับเคลื่อนนะครับพลังอยู่ที่4ล้าน2แสนนะฮะตัวถัดมาก็จะเป็นอย่างปูบอมนะครับอัพดาวไปที่5ดาวเหลือง4ดาวม่วงแล้วก็เฮลไฟเฟรม นอกนั้นก็จะมีประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีตัวอย่างบาคุซันร่าง SR นะครับจีนอตแล้วก็หน้ากากหวานเกียโรเกียโร ประมาณนี้ฮะโอเคเดี๋ยวผมไปท้าสู้ในลานประลองให้ดูกันสักรอบนะฮะว่าทีมเราจะไม่ใช่ทีมว่าด้วงเนี่ยจะแบกได้แค่ไหนนะครับมาฮะ เดี๋ยวเราไปท้าสู้คุณ FML อาลูกะเลยนะพลังอยู่ที่28ล้าน6แสนนะครับพลังเราตอนนี้อยู่ที่26ล้านนะ กดท้าสู้ไปเลยครับ เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นโซนิกนะฮะจากฝั่งเขานะครับที่ได้เปิดก่อน ฝังสีเงาครับสับเข้ามาที่หน้ากากหวานของเราปาบเข้าให้2,600,000แล้วก็ยุงแดงเข้ามาไล่โจมตีอีก2,300,000หน้ากากหวานเราลงไปนอนเลยนะฮะแล้วก็ตามด้วยเกลวินฮะเตะวายุสลาตันสไลด์เข้ามา ulti จังหวะนี้ทัดซึมกีแล้วก็เฮลไฟเฟรมเราติด stun ไปยุงเข้ามาไล่โจมตีเกลวินเข้ามาไล่เตะโอ้โหโลทัดซึมกีของเราแตกแล้วฮะแล้วก็ตามด้วยระเบิดถล่มดาวจากโบรอสฮะ ulti เข้ามาที่10ล้านครับแล้วก็ยุงเข้ามาไล่โจมตีเฮลไฟเฟรมโล่แตกไปอีกนะเกวินเข้ามาไล่เตะแล้วก็ไล่เตะทัดซึมกิของเราลงไปนอนมันเลยวายุไซโคลนจากกูบอมฝั่งเราฮะ ulti สวนขึ้นไปมาคราวนี้ถึง turn ตัวแบกของเราแล้วนะฮะ ระบำครั่งพินาศฮะแล้วก็ทุบเข้าไปที่หน้าอัศวินขับเคลื่อนของเขา3,500,000นะฮะจู่โจมพริบตาจากยุงแดงฝั่งเขาได้ติดสวนขึ้นมาแล้วก็ปาดเข้ามายังติดโล่อยู่นะครับแล้วก็เต้นระบำของเราฮะระบำครั่งพินาศครับทุบเข้าไปเป็นรอบที่1อีก3,100,000แล้วก็ปูบอมไม่มีไฟจิ้มเข้ามา1ทีให้ยุงแดงเข้ามาไล่โจมตีดวงของเราก็เต้นระบำฮะระบำครั่งพินาศเต้นเข้าไปเป็นรอบที่2ทุบเข้าไปที่หน้าปูบอมอีก6,100,000ฮะติดไม่ย่อทอไป ผ่านฟอร์มซิเวอร์ครับปาดเข้ามาแบบไม่มี stack นะฮะ600,000แล้วก็ยุงแดงเข้ามาไล่โจมตีเฮลไฟเฟรมของเราลงไปนอนผ่านฟอร์มซิเวอร์ของเราปาดไปบ้างนะฮะ ไม่มี stack นะครับ500,000นะ มาเข้าสู่ turn ที่2นะครับ ฝังสีเงาจากโซนิคครับสับเข้ามาที่หน้าด้วงของเราเต็มๆปาบเข้าให้จังหวะนี้ไม่มี damage นะติดโล่แล้วก็ยุงแดงเข้ามาไล่โจมตี เกวินเข้ามาไล่เตะ1ทีสะท้อนกลับไป16ล้านเลยนะแล้วก็เตะวายุสลาตันสไลด์เข้ามา ulti ไปที่ปูบอมนะครับยุงแดงเข้ามาไล่โจมตี เตะมาอีก1ที แล้วจากนั้นก็เป็นโบรอสฮะระเบิดถล่มดาว ulti เข้ามาที่ปูบอมของเรา11ล้านลงไปนอนเลยนะครับปูบอมยืนไม่ไหวนะ แล้วก็ด้วงของเราฮะระบำครั่งพินาศทุบเข้าไปที่หน้าอัศวินขับเคลื่อนของเขาจังหวะนี้ไม่รอดแน่นอนนะครับ3,400,000เกวินเข้ามาไล่เตะแล้วก็ยุงแดงไม่มีลูกไฟเข้ามาไล่โจมตีดวงของเราก็เต้นระบำครั่งพินาศสวนคืนไปฮะทุบเข้าไปที่หน้ายุงแดงไม่รอดแน่นอนครับ3,200,000ปูบอมไม่มีลูกไฟก็เข้ามาจิ้มแล้วก็ระบำครั่งพินาศจากดวงของเราเต้นระบำไปเป็นรอบที่2นะแล้วก็ทุบเข้าไปอีก6,800,000เก็บปูบอมฝั่งเขาไปได้แล้วก็ transform ซิลเวอร์จากอัศวินขับเครื่องของเราฮะปาดเข้าไปอีก1,800,000กีกี้ฝั่งเขาระเบิดไหมเข้ามาระเบิดโล่อัศวินขับเคลื่อนเราแตกไปเลยนะแล้วก็เข้าสู่ turn ที่3นะครับฝังสีเงาจากโซนิคฮะสับเข้ามาที่ด้วงของเราอีก1ครั้ง5ล้าน เด้งเลือดขึ้นมาเต็มหลอดเกวินเข้ามาไล่เตะ แล้วก็เตะวายุสลาตันสไลด์เข้ามา ulti ที่อัศวินขับเคลื่อนของเราลงไปนอนนะครับเกวินเตะมาที่ด้วงของเรา1ทีแล้วก็เป็นโบรอสนะฮะระเบิดถล่มดาว ulti เข้ามายังติดโล่อยู่นะแล้วก็เกวินเข้ามาไล่เตะสะท้อนกลับไป15ล้านเลยนะแล้วก็ถึง turn ด้วงของเราระบำครั่งพินาศฮะ ulti สวนขึ้นไปแล้วก็ทุบเข้าไปที่หน้าโบลอส7,300,000ลงไปนอนเกวินเข้ามาไล่เตะอีกหนึ่งที แล้วก็เข้าสู่ turn ที่ 4 นะฮะ ฝังสีเงาฮะ สับเข้ามาที่หน้าด้วงของเราอีกหนึ่งทีป๊าบเข้าไปที่ 10 ล้าน โอ้โห โล่ด้วงเราแตกเลยนะ แต่ดีที่ฮิวเลือดขึ้นมา เกวินไล่เตะ โซนิกโดนสะท้อนตายไปนะ แล้วก็เตะเกวินนะ เตะเข้ามาอีก 2 ล้านไล่เตะอีกมาทีนึง มาถึง turn ด้วงของเราได้สวนคืนไปบ้างนะครับ ระบำคลั่งพินาศนะฮะ ulti สวนขึ้นไปจังหวะนี้ทุบเข้าไปที่3ล้าน1แสนเก็บเกวินฝั่งเขาไปได้นะฮะ โอเคเป็นไงฮะ ด้วงของเราก็แบกจริงๆนะ มาฮะ เข้าสู่กติกาของเราดีกว่า ใครนะครับที่อยากได้ ID นี้ไปเล่นฟรีๆนะฮะ ก่อนอื่นเลยก็กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะฮะ แล้วก็ท่านจะโชคดีถ้ากดนะครับ ถ้าใครไม่กดขอให้ไม่ได้นะฮะ <laughs> โอเคฮะ หลังจากนั้นหลังจากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมแล้ว ก็คอมเมนต์นะครับว่าตัวละครตัวไหนเป็นลูกรักของคุณนะฮะ เพราะอะไรจะเป็นตัวละครตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวในอนาคตก็ได้นะที่ยังไม่เข้ามาที่เราเห็นแล้วว่ามันคือตัวอะไรนะครับในเซิร์ฟอื่นๆนะแค่นี้ฮะกติกาง่ายๆ ใครที่ทำครบแล้วก็ขอให้โชคดี และขอให้เป็นคุณนะฮะที่ได้ ID นี้ไปเล่นกัน ก็เดี๋ยวอีกสัก 2 วัน 3 วันนะครับ จะมาหมุนกงล้อประกาศผลนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อทุกคนเนี่ยที่คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ช่องผมเนี่ยมาลงในกงล้อแล้วก็หมุนนะครับไหนๆช่องของเราก็จะครบ 1,000 Subscribe ละ ก็แจกก่อนไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ยังไงมันก็ถึงอยู่แล้ว ช่วยๆกันกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ และก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ